ก็สวัสดีครับมาพบผมเช่นเคยกับผมปรัชญาในช่องของTUMChannel นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคดีนะครับสำหรับการใช้งาน YouTube Studio นะครับผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ในระบบปฏิบัติการ iOS นะครับซึ่งใน YouTube Studio เนี่ยก็จะมี ฟังก์ชันมากมายหลายอย่างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้งานในรูปแบบของเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็สามารถปรับแต่งอะไรได้เยอะนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะใช้เว็บเบราว์เซอร์ที่ติดตั้งมากับ ระบบปฏิบัติการ iOS เลยก็คือ Safari นะครับในวิธีการเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปรับชมรับฟังเลยครับ
ก็วันนี้สำหรับเทคนิคนะครับในการใช้ YouTube Studio นะครับซึ่ง YouTube Studio เนี่ยมันก็จะมีทั้งรูปแบบของแอป แล้วก็รูปแบบของ เว็บไซต์ใช่ไหมครับโดยรูปแบบของแอปเนี่ยฟังก์ชันการทำงานค่อนข้างจะน้อยมากนะครับเมื่อไปเทียบกับการใช้งานบนเว็บไซต์ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับในการ ใช้งานนะครับ YouTube Studio ที่อยู่ในรูปแบบของเว็บไซต์นะครับโดยฟังก์ชันต่างๆ มันจะมีมากมายกว่านะครับสังเกตดูถ้าเกิดเราใช้งานในเดสก์ท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับ โดยในเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันการทำงานเยอะเยอะกว่านะครับสำหรับวิธีการเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ สมมติว่าเราเข้าไปดูที่ YouTube Studio นะครับ มา เมนูต่างๆที่เลือกใช้งานเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีน้อย อย่างเช่นว่าเราเข้าไปดูวิดีโอนะครับ เราจะแก้ไขวิดีโอเนี่ยมันก็จะมีอะไรให้เราแก้ไขนิดเดียวนะครับ ซึ่งแตกต่างจากเวอร์ชันที่มันเป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถเข้าไปใช้งานในเว็บเบราว์เซอร์ได้ไหมนะครับ โดยใช้ระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ใช้เว็บเบราว์เซอร์ของ iOS เลยนะครับ ก็คือSafari นะครับ ผมใช้ Safari นะครับ วิธีการก็ง่ายดายครับ เดี๋ยวผมขอ เริ่มใหม่ก่อนนะครับ ไหนเอ่ย เราก็ search คำว่าYoutuStudio เลยครับ เอา อันนี้แล้วกันนะครับ ลิงก์เลยนะครับ มันก็จะลิงก์ไปที่หน้า YouTube Studio นะครับ ก็คลิกเข้าไป ก็ล็อกอินบัญชี Gmail นะครับ บัญชี Gmail ผม ซึ่งYouTube Studio เนี่ยมันออกแบบมาให้ จัดการช่องนะครับ คนที่มีช่องใน YouTube นะครับ ก็จะสามารถใช้ YouTube Studio ได้นะครับ แต่คนที่ยังไม่มีช่องใน YouTube เนี่ยก็ต้องไปสร้างช่องก่อนนะครับ เพื่อที่จะจัดการวิดีโอในช่องของเรานะครับ อันนี้คือ การใช้งาน ก็ ล็อกอินนะครับ แค่นี้เลยนะครับ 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 ตรงนี้สำคัญมากนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ไอเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยไอ Safari เนี่ยก็จะถามว่าจะต้องใช้งานแบบแอป หรือว่าใช้งานแบบ เว็บเบราว์เซอร์นะครับ เราก็เลือกข้างล่างนะครับ แค่นี้เลยวันนี้คลิปนี้นะครับ ใช้ YouTube ใช้ Studio ต่อแค่นี้เลยนะครับ ในเว็บเบราว์เซอร์ของเราก็จะลิงก์ไปที่ YouTube Studio ในรูปแบบของเว็บเบราว์เซอร์ที่ใช้งานกันในเดสก์ท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กนั่นแหละครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถทำนั่นทำนี้ได้เยอะขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนอะไรได้หมดทุกอย่างนะครับ ซึ่งในแอป YouTube Studio ที่เป็นแอปจริงๆเนี่ยมันก็มีข้อดีบางอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่น ใน เราจะสร้างภาพปกเนี่ยนะครับ มันก็มีเงื่อนไขเยอะแยะนะครับ แต่วิธีการใช้ใน YouTube Studio ที่เป็นรูปแบบของเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันที่หลากหลายกว่านะครับ โดยที่เราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ end screen หรือว่าการใส่นั่นนี่นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ก็หลักก็ ง่ายๆก็แค่ ก็ใช้งานคล้ายๆกับ ในเว็บเบราว์เซอร์นั่นแหละครับ มันก็ไม่แตกต่างกันเยอะ แค่นี้เลยนะครับ ก็ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ โดยที่เมื่อผมเปรียบเทียบกับ YouTube Studio เนี่ยนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันมากกว่านะครับสำหรับที่เราไปใช้งานในรูปแบบของเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงวินาทีนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ